ก็มาดิคร้าบ
ทำอะไรอ่ะ
อะไร
นี่ทำอะไรเปิดร้านเลยนะฮะ
ทำไมมึงเห็นกูเป็นร้านซ่อมจักรยานหรือไง ก็ร้านทำฟันไงล่ะครับ
ร้านทำฟัน
ครับ
เมย์ชอบทำฟันไหม
โอ้ยหนูไม่ชอบทำฟันหนูชอบโดนฟันมากกว่า
โอ้ย ถ้าโดนฟันเชิญใต้โต๊ะเลยครับ คุณเน่งใช่ไหม
อ้าวใช่ครับใช่ครับ
คุณเน่งที่อยู่รายการก็มาดิครับใช่ไหมครับ
โอ้ยใช่แล้วครับ
พี่ด้วย
ขายปุ๋ยร้านนี่แหละครับ
คุณครับ
ครับ
ถ้าไม่มีเฮียอะไรทำก็จะมาเดินให้วุ่นวายนะครับ อย่าสนครับอย่าสนครับนี่ของหมอครับ
โอ้ ไอ้สามตัวนี้เขาจะซื้ออะไรสักอย่างไหมเนี่ย
คุณครับ
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรก็เดินออกจากร้านไปได้ครับ มาเดินให้เพศพลาดแล้วก็ไอ้เหี้ยมาเดินให้กูระแวงด้วย ผมทำให้คุณให้ฟรีเลยครับคือจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นหมอฟันครับผมดูแลเรื่องสุขภาพฟันสุขภาพช่องปากนะครับ
ครับ
เอ๊ะอย่างคุณนี่พูดมาค่อยชัด
พูดไม่ค่อยชัดเวลาพูดอ๋อมันเกี่ยวกับฟันด้วยเหรอ
เอามีสิครับมันต้องเกี่ยวกับฟันบางทีอาจจะปวดฟันก็ได้หรือฟันอาจจะคุดหรือว่าฟันเรียงกันไม่ดีเลยทำให้พูดไม่ชัดครับ
มีวิธีแก้ไหมฮะ
อ๋ออันนี้ไม่ยากเดี๋ยวผมทำฟันพิมพ์ฟันให้ใหม่เลยอ่ะงั้นขึ้นมาเลยครับงั้นเดี๋ยวอันนี้ตอนนี้ลูกค้ายังไม่มีลูกค้ายังไม่มีเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ฟันไว้ให้ก่อนเดี๋ยวผมจะทำให้สวยงาม
ให้คนเดียว
อ๋ออันนี้อยากพิมพ์ฟันไหมครับอยากทำฟันอะไรบอกได้นะครับอ่ะคุณเองครับเดี๋ยวอันนี้มาดูการสาธิตการทำฟันได้เลยนะครับปากคุณนี่มีตั้งหินตั้งปูนนะฮะ นี่มันถ้ามีสายนี่โบกทำส้วมได้เลยนะครับ ครับผมอันนี้เอาฟันบนก่อนนะครับใจเย็นๆมันต้องยัดเข้าไปครับ อย่างฮะเดี๋ยวรอก่อนครับมันต้องพิมพ์ฟันไว้ก่อนครับเดี๋ยวอันนี้พิมพ์ฟัน โอเคเดี๋ยวคุณไปยืนรอให้พิมพ์แห้งก่อนแล้วค่อยมาเอ๊ะคุณนี่มีหินปูนมากเลยนะครับ
ไม่มีจ้า
ไม่ขัดหินปงหินปูนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาทำอะไรแถวนี้ล่ะครับ
ดูบังจ้า
อ๋อแต่อันนี้มาสองรอบแล้วแค่เปลี่ยนผ้าเองครับครับผมอันนี้สรามครับสราม
มาเลยมาเลยมาเลย
นี่เลยสรามครับสราม
ลงเครื่องบอมเบย์แล้วพี่มันมานี่มันไกลที่หลังพี่ก็เคลียร์อาหรับอิมิเรตให้ลงนี่หน่อย
โอ้ยหนูค่าตั๋วมันแพง เอางี้ดีกว่าพี่นุ้ยอินอะไรที่มัน street in อะไร
Indoor
ไม่ใช่ indoor พี่นุ้ย
อินที่มันมีของขายเยอะๆอาจารย์
อินเด็ก
ซื้อโซฟาเลยไงฮะ
ที่แบบว่าสวัสดีจ้านายจ๋า
อ๋อ
สรามสราม
อินดี้
อินดี้
เดี๋ยวพี่พูดอินเดียดิอินเดีย
อินโด ไม่ได้
พี่นุ้ยไม่ถนัด
อิน
อิน
เดีย
เดีย
โอ้โหนึกว่าพูดอินเดียได้ถ้าให้เบียร์สักสองกระป๋อง
อินเดียอินเดีย อินเดียมาทำไมอินเดียเนี่ย
นี่ก็สี่กระป๋องแล้วจะเอาเพิ่มอีกเหรอเนี่ย
วันสุดท้ายไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณสำหรับสองกระป๋องด้วยพี่
ได้เลยเย็นๆใช่
แม่พี่แล้วโอ้โหลุงนี่พาแตงไทยมาในทาสีอะไรปูนปั้นอะไร
ไอ้แจ๊คไอ้เหี้ยไม่ใช่งานวัด
มาทำไมที่นี่
พอดีตั๊กเนี่ยเขาอยากจะพาพี่น้องเรามาเที่ยวอินเดียแล้วก็ที่นี่ร้านทำฟันที่ดีที่สุดอยากทำอะไรวันนี้หมดเท่าไหร่เดี๋ยวตั๊กจัดการให้
ไอ้นี่สนามครับไอ้นี่เอ๊ะคนไทยใช่ไหมครับ
ที่โทรมาจองไว้ไง
อ๋อนี่อยู่เมืองไทยเจอสุนินนะไหมครับ
ฮะเอาหมอสุนินผมรู้
อ๋ออันนั้นลูกศิษย์ผมเองครับ อันนั้นลูกศิษย์ผมเอง
นั่นเขาหมอสุนินคุณชื่อหมออะไร
หมอสุนัขหมอสุนัขครับ
โอ้
หมอสุนัข
หัวชิ่งมาเลย
ครับผม
คลิปอย่างเดียวดิ
ลองนั่งคุณเคยทำฟันที่ไหนไหมครับ
ผมเคยทำฟันฮะ ส่วนมากก็ จะจับฟันบ้างหรือเงี้ยจับฟันว่าฟันมันโยกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้ว่าเดี๋ยวคุณนะมีเขี้ยวสักหน่อยก็ดูดีแล้วครับแล้วไม่ต้องเสียเวลาเยอะ
เติมเขี้ยวหน่อย
เติมเขี้ยวหน่อยเอางี้
ได้ครับได้ครับ
หันหน้ามาหาผมครับ
ได้ครับบัง
โอเคครับ งับไว้ครับ เอาลองหันไปเพื่อนดูที่เป็นยังไง ลองหันให้เพื่อนดู
เฮ้ยพี่ตั๊ก
ดูดีไหมจาน
มีเขี้ยวเหรอ
ไม่เหมือนที่ไทยเลยพี่คมกว่าเยอะเลยนะ
คมกว่าเยอะครับอันนี้ให้เห็นชัดๆยิ้มนะยิ้ม นี่เห็นไหมฮะเสร็จแล้วครับอันนี้กลับบ้านได้เลย
ไวมากเลยนะ
เฮ้ย
ได้แล้วนะ
พอดีเลย
ทำก่อนนะพี่นะ
ก่อนนะ
นั่งเลย
บัง
บัง ฮะบังไม่ใช่ไอ้เมื่อกี้กูชื่อบังอะไร
ฮะ
สุนัข
อ๋อผมชื่อสุนัข
ผมอยากได้แบบฟันกระต่าย
ฟันกระต่าย
อยากให้มันแบบฟัน กวักกวักเงินกวักทองอะไรเงี้ย
อ๋อฟันกระต่ายมันมีสองกระต่ายครับมีกระต่ายวิ่งกับกระต่ายขูดมะพร้าวเอาอันไหนครับ
เอาให้มันดีดี
อ๋อเอาเยอะๆเลยฮะ อันนี้ก็พอมีครับ หันหน้ามา ใส่ครับแน่นไหมฮะแน่นแล้ว
เฮ้ยเข้าเนี่ย
ได้ไหม
เข้า
ไอ้สันขวานไอ้สันขวานแล้วฟันจามหน้า
ลองเล่นมุกฟันเหยินก็ได้ลอง
พี่ลองเลย
อยากก็กระต่ายแล้วกระต่ายบน
ฉันจะจัดให้โอเคกระต่ายล่างกระต่ายบนนะค่อยๆใส่นะครับ
ทำไวดีนะ
โอเคได้ไหมครับ
เฮ้ย เหมือนเกยกันเลยหมอ
เป็นยังไง
ฟันหน่อไม้
เอ๊ะนี่คุณลองเอาล่างไว้เอาบนออกไหมลองเอาล่างไว้เอาบนออกแต่กระจกออก
เฮ้ยไม่หมอเขาทำอ่ะ
โอ้ยสัตว์ปีหน้ารับต่อเติมเลย
ดูดิมันจะโอเค
มันหมาไม่สมประกอบ
โอเคน่ารักไหมครับ
เพราะว่าถ้าเอาบนไว้อย่างเดียวไปทับไก่นาย
อ๋อพี่จะไม่เหมือนกัน
อยากทำแบบไหนครับบอกมา
พี่นุ้ย อย่าเข้าไปใกล้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวบูลด็อกกัด
ไอ้หน้าหักกันแล้ว
อันนี้คุณผู้ใหญ่แล้วจะไปทำแบบฟันเคี้ยวฟันอะไรพวกนี้มันไม่น่ารักหรอกครับ
ครับอุ้ยอยากจะได้แบบว่าให้หมอออกแบบให้กันแล้วกัน
ออกแบบนะครับเดี๋ยวผมต้องดูทรงฟัน
เฮ้ยหนูก็ทำฟันที่นี่ปะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ทำที่นี่แหละครับ
รู้ตัวเปล่าพวกพี่จ้องฟันหนูอยู่นะ
พี่นุ้ยเมาแล้วอย่าไปจับอย่างนี้สิ
เวลาคุณเมาแล้วคุณก็จะทำตัวแบบนี้
นี่ก็เรียบร้อยมาทั้งวันเลยวันนี้
เล่นมุก
เอางี้แล้วกันอ่ะลองอันนี้ดูครับ
อย่าไปเหมือนน้องนะ
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนลองเนี้ย ได้ไหม
พี่นุ้ยไม่ทำพี่บอลลองเทียบไปดิ
ลองดูกระจกกันครับ เดี๋ยวลองดูกระจก
โอ้หน้าผมไม่เข้าอ่ะ
เอาออกเอาออกเดี๋ยวผมคีบออก
วางเลยเหรอ
โอ้โหอันนี้แน่นครับแน่นแน่น
มือดึง
โอ้โห
โอ้ออกแล้ว หมอกล้าดมได้ไงวะ
ของลูกค้าครับ
โรคจิตปะเนี่ยมานั่งดมน้ำลายลูกค้าเนี่ย
ผมว่าเปลี่ยนขอเปลี่ยนอีกแบบหนึ่ง
เอาถ้าอย่างนั้นก็เอาแบบ
เอาแบบผมเล่นตลกด้วยไง
ถ้าตลก
ผมเล่นตลกด้วย
เอาแบบใส่
ผมว่าถ้าเรียงไปสวยมากคนจะไม่ขำมะเนี่ย
ไม่เน้นหล่อนะพี่นะเน้นนะ
เอาไม่เน้นหรอเอาเรียงเป็นเม็ดข้าวโพด
ให้มันหล่อ
เอาแบบเม็ดข้าวโพดเลย
ขอเป็นเม็ดข้าวโพด
เอา อันนี้เรียงแบบเม็ดข้าวโพดเลยครับ โอเคนะครับยิ้มยิ้มให้เพื่อนยิ้มให้เพื่อน
พี่ลองไว้อย่างนี้ผมดูหน่อยนะ
เอ๊ะ
นี่ดูกระจกเรียงเป็นเม็ดข้าวโพด
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรตัด อะไรเนี่ยหมอตัวอะไรอ่ะ
พี่เอง
เม็ดข้าวโพด
เอาออกเลย
ออกทำไมเนี่ย
โอ้โหเอาอย่างนี้เหรอ
เพื่อฟันเรียงเป็นเม็ดข้าวโพดไปนั่งน่ารักดีออกไปนั่ง3 คนเลยเรียงกันเลย
เอางี้วะ
พี่รีบทำผมเลยไอ้เหี้ยไม่รู้จะลุมกัดคอกูเมื่อไหร่
พี่เอาอันนี้
ไปนั่งรวมกัน
แจ๊ดพี่เอาอันนี้
พี่
ได้ละ
เอาไหน
บางแต่ผมอะไม่เอาแบบเขาเลยนะ
อยากได้แบบไหน
ผมมาชอบสายแฟชั่น
อ๋อ
ผมอยากได้ feel แบบแรปเปอร์อย่างเงี้ยผมอยากได้แบบผมเอาฟันทองเลยผมอยากได้ฟันทองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแบบวัยรุ่นฟัน
แรปเปอร์แต่ว่าไม่เอาเป็นกิวคือมันครอบแต่เนี่ยผมเอาทำถาวรเลย
คุณอาปากครับ เอานี่อาได้แค่นี้เองครับ
สุดแล้วบาง
เอางั้นต้องใช้เครื่องช่วยครับ
ฮะเดี๋ยว
อะไรฮะ
บางอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเครื่องมือแพทย์ครับ
เขาเรียกอะไร
คิดท่าน
อันนี้คิดตั้น
ที่คีบถ่านนี่แหละ
แล้วมันใช้ปากผมได้ไงบาง
เมื่อก่อนมันเป็นที่คีบถ่านครับแต่ตอนนี้มันมาเป็นเครื่องมือแพทย์แล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยววัดก่อนนะครับ
อ๋อถังช่วย
ไว้เล็กใส อ้าหน่อย
บางกูไม่ใช่จระเข้เนี่ย
ลองดู เอามือจับไปด้วยนะครับเดี๋ยวมันดีดจับลงไปจับลงไปบึ๊บ
นับด้วยนะ
เดี๋ยวเราก็แปะเข้าไปนะแล้วมาทีนี้ฟันจะสวยแล้วพอยิ้มเนี่ย
มันอยู่ได้นานไหมบัง
นานครับอยู่เลย7 ชั่วโคตรครับ7 ชั่วโคตรครับ เป็นฟัน7 ชั่วโคตรครับ
รับประกันกี่ปี
รับประกัน7 ชั่วโคตรเหมือนกันครับ
โอ้ 7 ชั่วโคตรเลยเหรอ
ดู โอเคแล้วลองดูก็ตกเสียเป็นไงบ้าง
ไอสัตว์เยอะกว่าหลวงพ่อโสธรอีก
โอเคไหม
โอ้ยเวรเลย
หลวงพ่อโสธรยังไม่แปะอะไร
อย่างนี้ไม่ได้โอ้ตายแล้ว คุณไปหายใจพ้นอย่างนี้มันก็เสียความแล้วที่คุณ
เอาไงวะ
ฉีดสารเพื่อให้มันเกาะกับสารเดิมครับ
เฮ้ยอุปกรณ์ก็ดีนะ
นะฮะทีนี้ปากคุณก็จะมีเสน่ห์นะครับไปไหนก็คนรักคนหลง
เปลี่ยนลุคเลยกลับมาเที่ยวไทยอ่ะ
นี่กูไปเลียพระประธานมาปะเนี่ย บังบ้าปะเนี่ย ต้องขอไม่เอา
มันก็ต้องของทางปากก็คนบ้านพ่อนะ
ตั้งแต่พ่อโสธรเลย
ไม่มันทองเกินไปบังเอาขอบปากไม่เป็นไรบังเดี๋ยวผมมาทำมันต้องรอผมว่าผมต้องทำบล็อกปาก
เดี๋ยว คุณครับใจกันไว้นะครับ คุณอุตส่าห์มาร้านผมทั้งทีนะครับผมไม่เก็บตังค์พวกคุณแล้วกันเพราะคุณเป็นพวกดารานะครับ
ทำไมฮะ อุ้ย เฮ้ยตั้งหลายตังค์นะเนี่ย
เอาไม่เป็นไรอันนี้ขอถ่ายรูปไว้เอาไว้ลงโพสอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ไหมฮะโฆษณา
อ๋อได้
เอามาถ่ายรูป
เดี๋ยวตรงนี้นะ
1 2 3
แล้วเห็นบอกว่าบล็อกฟันไว้อยู่ไหนอะ
เอา คุณเอง
ครับ
เอาบล็อกฟันผมไปไหนอะ
ไปอ้วกเรียบร้อยแล้วครับไปอ้วกเรียบร้อยแล้วครับ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบอย่าช้าก็มาดิครับ